โอมชานติ วันนี้วันที่ 20 เดือนมีนาคมปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ความสุขของโลกเก่านี้นั้น เป็นความสุขชั่วคราวเท่านั้น และจะไม่ไปกับลูก มันคืออัญมณีแห่งความรู้อันไม่เสื่อมสลายของความรู้นี้เท่านั้นที่จะไปกับลูก เพราะฉะนั้นให้สะสม รายได้อันไม่เสื่อมสลายของลูก คำถาม อะไรที่ลูกนั้นไม่ได้ถูกสอนในการศึกษาที่พ่อนั้นสอนลูก คำตอบ ลูกนั้นจะไม่ถูกสอนพลังอิทธิฤทธิ์ การอ่านความคิดของใครเป็นพลังอิทธิฤทธิ์ ลูกจะไม่ถูกสอนความรู้นั้น พ่อจะไม่สอนให้อ่านความคิด ท่านนั้นถูกเรียกว่าจานิจานาหา คือผู้ร่วงรู้ ความลับทั้งหมด นั่นก็คือท่านนั้นเต็มไปด้วยความรู้ พ่อได้มาที่จะสอนลูกถึงการศึกษาทางจิตวิญญาณนี้ โดยที่ลูกนั้นจะได้รับอาณาจักรของโลกถึง 21 ชาติ สาระของคุณธรรมจุดแรก เพื่อที่จะมีประสบการณ์ความสุขอันไม่มีขีดจำกัด โดยการมี การจดจำที่มีความรักของพ่อ ลูกจะต้อง รักษาเส้นสติปัญญาของลูกให้ชัดเจน ดวงญาณนั้นจะกลับมาสาโทปทานได้ เมื่อการจดจำของเขานั้นมาในรูปแบบของไฟ จุดที่สองในการตอบแทน สำหรับเปลือกหอยของลูก พ่อนั้นได้ให้อัญมณีกับลูก ให้เติมอาภรณ์ของลูกด้วยอัญมณีจาก พระเจ้าที่ไร้เดียงสาเช่นนั้น ให้ได้รับการรอดพ้นโดยการศึกษาที่จะคงอยู่ในความเงียบเงียบ พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นยกยุคและเป็นอิสระจากบ่วงพันธะ และคงอยู่อย่างเป็นอิสระตลอดเวลาจากบ่วงพันธะต่างๆของการรับผิดชอบและของมายา สัญลักษณ์ของการอยู่อย่างเป็นอิสระจากบ่วงพันธะก็คือ การอยู่อย่างยกยุคตลอดเวลา ลูกที่ยกยุคนั้นจะเป็นอิสระจากบ่วงพันธะของการรับผิดชอบต่างๆและของมายา ขออย่าได้มีแม้แต่ บ่วงพันธะใดๆในจิตใจ การรับผิดชอบทางโลกเป็นเกมและดังนั้นลูกก็จะต้องเล่นเกมนี้ด้วยความสุข ตามคำสั่ง แล้วลูกก็จะไม่เคย เหนื่อยล้า เพราะ เรื่องเล็กๆน้อยๆใดๆถ้าลูกพิจารณามันว่าเป็นบ่วงพันธะลูกก็จะได้รับความทุกข์ระทมและคำถามอะไรและทำไมก็จะเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามพ่อนั้นรับผิดชอบและลูกก็เพียงแต่เป็นเครื่องมือ จงเป็นอิสระจากบ่วงพันธะโดยการมีสำนึกรู้เช่นนี้แล้วลูกนั้น จะยกยุก คติพจน์ให้มีสำนึกรู้ของคลันคลาวันหาแล้วจบสิ้นสำนึกของความหยิ่งทะนงและความอวดดี อัจฉะโอมชานติ